เทคนิคร้ายๆแชทยังไงให้ผู้ชายหลงรัก ข้อ 1 คุยเรื่องที่เขาสนใจ ถ้าเกิดว่าสาวๆเนี่ยชอบผู้ชายคนหนึ่งอยู่นะคะ คุณอยากให้เขาเนี่ยขอคุณเป็นแฟนมากเลยนะคะ เหมือนกับว่าคุณอยากได้ลูกเสือ คุณก็ต้องเข้าถ้ำเสือใช่ไหมคะ โดยการที่คุณเนี่ยต้องไปสืบรู้นะคะว่าหนุ่มคนนี้เขาสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษ โดยการที่คุณอาจจะไปแยบๆสืบถามกับเพื่อนเขาก็ได้ แล้วพอคุณรู้แล้วนะคะ ครั้งต่อไปคุณมีโอกาสได้เจอเขา คุณก็เอาเรื่องที่เขาสนใจเนี่ยมาพูด ซึ่งเขาจะว้าวมากๆเลยว่าเธอสนใจเรื่องเดียวกันกับฉันเหรอ แล้วการสนทนานั้นจะเป็นการสนทนาที่สนุกสนานลื่นไหลเพลิดเพลิน แล้วเขายิ่งจะอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะคะ ข้อ 2 ยกให้เขาเป็นฮีโร่ หนุ่มๆชอบมาก ถ้าสาวๆขอความช่วยเหลือ เพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นฮีโร่ของคุณ โดยการที่สาวๆนะคะ อาจจะขอร้องให้เขาช่วยเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็พูดว่าอุ๊ยดีจังที่เธอมาช่วยเหลือฉัน ถ้าไม่ได้เธอเนี่ยฉันต้องแย่แน่ๆเลย แล้วคุณเนี่ยก็ตอบแทนเขาด้วยการเลี้ยงกาแฟเลี้ยงเค้กเขาหรือว่าเลี้ยงข้าวเขาอะไรก็ตาม หนุ่มๆเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนพิเศษสำหรับคุณนะคะ ซึ่งคุณเนี่ยขอความช่วยเหลือเขาแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาภูมิใจมากๆเลย ข้อ 3 นะคะ อย่าทักแชททีเว้นระยะห่าง ข้อนี้สาวๆต้องยับยั้งชั่งใจนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยากส่งข้อความหาเขามากเท่าไหร่ อยากคุยกับเขา อยากเห็นหน้าเขา แต่สาวๆต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะ โดยการที่คุณเนี่ยไม่ต้องส่งข้อความไปหาเขารัวๆ หรือว่าส่งสติกเกอร์หาเขารัวๆนะคะ ซึ่งหนุ่มๆจะคิดว่าอุ๊ยคุณไม่มีอะไรทำเหรอถึงส่งได้ทั้งวี่ทั้งวัน แล้วคุณจะไม่เป็นที่น่าสนใจของหนุ่มๆนั่นเอง ดังนั้นคุณต้องรอให้หนุ่มๆนะคะ ส่งข้อความมาหาคุณก่อน แล้วพอเขาส่งมาปุ๊บ คุณก็เว้นระยะห่างนิดนึง แล้วค่อยตอบข้อความนะคะ เหมือนกับว่าฉันก็มีอะไรของฉันทำนะ ฉันไม่ได้ว่างทั้งวันนะ แล้วหนุ่มๆเนี่ยเขาจะคิดถึงคุณนะคะ พอคุณเว้นระยะห่างแบบนี้จะทำให้เขาเนี่ยคิดถึงคุณ แล้วคิดว่าอุ๊ย เขาทำอะไรอยู่นะ ทำไมไม่ตอบข้อความนะ อะไรแบบนี้นะคะ ข้อ 4 นะคะ เผยความในใจผ่านเพลง ข้อนี้อาจจะดูเชยหน่อยนะคะ แต่ใช้ได้สำหรับสาวที่ขี้อายนะคะ ถ้าคุณเนี่ยสนใจหนุ่มคนนึงอยู่ คุณก็อาจจะหาเพลงที่เนื้อหาแบบดีๆ เนื้อหาสาระที่แบบว่าการตกหลุมรักใครสักคน หรือว่า หลงรักหรือว่าชอบใครสักคนเป็นเนื้อหาที่ซอฟต์ๆเบาๆนะคะ ส่งไปให้เขาผ่านข้อความก็ได้ผ่านแชทก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะโพสต์ทาง Facebook แล้วก็แท็กเขา ซึ่งหนุ่มๆเนี่ยพอฟังเพลงเนี่ยก็จะรู้ได้เลยนะคะว่าคุณเนี่ยชอบเขา คุณแอบแบบว่าแอบปลื้มใจเขาอยู่ แล้วเขาเนี่ยจะยิ่งจะแบบว่าอยากคุยกับคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ และนี่ก็คือวิธีการร้ายๆนะคะ ที่จะทำให้ผู้ชายเนี่ยหลงรักคุณโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะคะ ซึ่งสาวๆอย่างเราเนี่ยต้องแบบว่าทำอะไรให้มันเนียนๆนะคะ แล้วผู้ชายเนี่ยจะกลายเป็นลูกไก่ในกำมือของคุณทันที หลงรักคุณหนักมากนะคะ สาวๆเราเอาเทคนิคเนี้ยไปใช้ดูนะคะ